สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยากจะมาพูดถึงข้อดีและก็ข้อเสียของการเป็น Developer นะครับผมเพราะว่ามีหลายๆคนอยากรู้นะว่าชีวิตของการเป็น Developer เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับผมเพราะหลายๆคนก็อยากจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนสายมาเป็น Dev นะครับก็เลยอยากจะมาพูดให้ฟังในวิดีโอนี้นะครับผมอ่ะก็มาเริ่มจากข้อดีก่อนนะครับอ่าข้อดีของการทำงานเป็น Developer นะครับซึ่งข้อแรกเลยนะครับนั่นก็คือความต้องการสูงนะครับแน่นอนเรื่องนี้นะครับตลาดงานสำหรับนักพัฒนาโปรแกรมเนี่ยคือมีความต้องการสูงนะแล้วก็มีโอกาสจ้างงานดีนะครับผมคือบางบริษัทเนี่ยก็คือต้องการโปรแกรมเมอร์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น junior หรือ senior มีความต้องการอยู่ตลอดนะครับยิ่งทุกคนเก่งเนี่ยยิ่งค่าตัวแพงนะครับทีนี้ต่อไปนะครับข้อที่สองนะครับก็คือรายได้ดีนะครับผมนักพัฒนาเนี่ยมักจะได้รับเงินเดือนที่ดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยในบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำนะครับซึ่งตรงนี้ก็บอกเลยว่าเป็นเรื่องจริงนะครับซึ่งใครก็ตามที่เป็น dev ที่มีประสบการณ์หลายๆปีเนี่ยก็คือค่าตัวแพงนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเราไปทำงานที่บริษัทต่างประเทศหรือบริษัทชั้นนำเนี่ยนะครับรายได้เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับผมหรือแม้แต่จะเป็นฟรีแลนซ์ก็ตามนะเออถ้าทุกคนมีประสบการณ์หลายๆปีนะครับมีคนรู้จักเยอะอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีโอกาสแล้วก็มีรายได้ที่ดีตามมาด้วยนะครับผมจากนั้นข้อที่สามนะครับก็คือโอกาสในการพัฒนาตัวเองนะครับซึ่งการเป็น dev เนี่ยมันจะมีโอกาสเรียนรู้แล้วก็พัฒนาทักษะใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนะครับอ่าซึ่งผมบอกเลยว่าชีวิตของการเป็น dev เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะหรือว่าชอบพัฒนาตัวเองอันเนี้ยคือจริงเลยนะครับดังนั้นในการเป็น dev เนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสในการพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆเลยนะครับผมเพราะว่าเทคโนโลยีอะไรต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็รวมไปถึงทักษะอะไรต่างๆที่ dev ควรมีเนี่ยเราก็จะได้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับอ่าโอเคทีนี้ข้อที่สี่นะครับก็คือการทำงานแบบรีโมทหรือว่าการทำงานระยะไกลนะนะครับซึ่งการทำงานเป็น dev เนี่ยจริงๆมันก็จะมีทั้งสองแบบก็คือเป็นทำที่บริษัทใช่ไหมนะครับแล้วก็ทำแบบรีโมทนะก็คือแบบระยะไกลเออนะครับไม่ต้องเดินทางทำอยู่ที่บ้านอะไรแบบนี้นะครับก็คือมันจะมีบริษัทที่สามารถทำให้เราเนี่ยทำงานแบบรีโมทได้นะก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยมีความยืดหยุ่นในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับผมจากนั้นข้อที่ห้านะครับก็คือเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับอ่าเพราะว่าการเป็น dev เนี่ยเราจะมีโอกาสในการใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาแล้วก็หา solution นะครับวิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆนั่นเองนะครับผมก็งานในการเป็น dev เนี่ยจริงๆหลักๆก็คือการแก้ปัญหานะนะครับแล้วก็การใช้ความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะครับผมซึ่งก็สำหรับใครที่ชอบแก้ปัญหาเนี่ยบอกเลยว่าอาชีพเนี้ยก็คือได้แก้ปัญหาแน่นอนนะครับและเวลาเราแก้ปัญหาได้เนี่ยเราก็จะรู้สึกสนุกแล้วก็จะเก่งขึ้นด้วยนะครับผมจากนั้นข้อสุดท้ายนะครับทุกคนก็คือการที่เราสามารถหา เครือข่ายหรือว่าชุมชนนะเออ connection ต่างๆนะครับ dev ส่วนมากเนี่ยก็คือเขาจะมี community ใช่ไหมนะครับแล้วก็มีชุมชนก็คือเป็นชุมชนออนไลน์นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่จะมาแบ่งปันความรู้แล้วก็ประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันนะครับอ่าก็ตรงเนี้ยผมชอบมากเลยนะครับเพราะว่าการเป็น dev เนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้จากคนอื่นนะครับแล้วก็เรายังสามารถแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ให้กับคนอื่นได้ด้วยนะครับผมก็จะช่วยเพิ่มโอกาสแล้วก็พัฒนาตัวเองไปด้วยนะครับผมอ่าโอเค อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของการเป็น Developer นะครับผมทีนี้มาดูฝั่งข้อเสียกันบ้างนะครับผมแน่นอนมันมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะครับ ข้อเสียของการเป็น Developer คืออะไรนะครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือความกดดันสูงนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าบางครั้งนะครับ เราอาจจะต้องทำงานภายใต้ความกดดันสูงนะครับ เนื่องจากมันจะมี deadline นะครับ เออ มันจะมี deadline ที่แบบ fix เลยนะครับว่างานนี้เราควรจะเสร็จภายในเวลานี้อะไรเงี้ยนะครับ เออ ไม่ว่าเราจะทำงานในบริษัทหรือว่าจะเป็นฟรีแลนซ์อะไรเงี้ย มันก็จะมีความกดดันในเรื่องนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนฝึกจัดการเรื่องนี้ดีๆนะ จัดการเวลานะครับ จะได้ไม่ต้องมีความกดดันมากนะครับ จากนั้นข้อต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการอัปเดตทักษะนะครับที่เราจะต้องทำอย่างต่อเนื่องนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากในการเป็น dev นะครับ ตรงเนี้ยแน่นอนหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ มันเลยทำให้เราเนี่ยต้องเรียนรู้แล้วก็อัปเดตทักษะอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับผม จากนั้นข้อต่อไปนะครับก็คือการนั่งทำงานนานๆนะครับ อันนี้แน่นอนเลยว่าเราเป็น dev เนี่ยมันจะต้องอยู่หน้าคอมใช่ไหมเออนะครับ แล้วบางทีอาจจะอยู่นานด้วยนะครับ แต่ตรงเนี้ยก็อยากจะบอกทุกคนว่าให้ลุกแบบเดินเออไปออกกำลังกายอะไรบ้างนะนะครับ อย่านั่งนานเกินไปนะ เพราะว่ามันก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพนะครับ แน่นอนการนั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆเนี่ยจะส่งผลแน่นอนนะครับ วิธีอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่าแก้ได้อยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือซื้อเก้าอี้ที่มันเป็นเก้าอี้ ergonomic chair นะครับผมอ่ะก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้นะ เพราะว่าผมก็ใช้อยู่เนี่ยที่นั่งอยู่นะครับ แต่ยังไงก็ตามครับ คือการที่เราเนี่ยดูแลตัวเองนะเออแบบลุกเดินบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้เยอะนะครับ อย่านั่งนานเกินไปนะนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะ เป็น dev ก็ควรจะห่วงเรื่องสุขภาพด้วยนะครับทุกคน จากนั้นข้อต่อไปนะครับก็คือปัญหาเรื่องของการทำงานเป็นทีมนะครับ การทำงานร่วมกับทีมนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยแน่นอนเราทำงานกับคนอื่นนะครับ มันก็อาจจะมีความขัดแย้งหรือว่าปัญหาในการทำงานร่วมกับสมาชิกในทีมของเรานะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็ค่อยๆคุย ค่อยๆแก้กันไปนะครับ เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ย การทำงานมันจะต้องมีปัญหาอยู่แล้วนะครับผม จากนั้นข้อต่อไปนะครับก็คือความยุ่งเหยิงของโค้ดนะนะครับ เออ ตรงเนี้ยแน่นอนการที่เราเป็น dev เนี่ย มันก็จะมีโปรเจกต์บางตัวที่มันมีความซับซ้อนนะครับ หรือว่าเวลาเราทำโปรเจกต์อะไรก็ตาม มันจะมีความซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นนะนะครับเราก็เลยจะต้องจัดการกับโค้ดที่มันยุ่งยากยุ่งเหยิงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะแบบทำให้เราปวดหัวได้ แล้วก็มีความเครียดอะไรพวกนี้นะนะครับผม ซึ่งถามว่าวิธีแก้ทำยังไงนะครับ ก็คือเวลาเราเขียนโค้ดเนี่ยพยายามจัดการโค้ดให้มันดีนะครับ เอออาจจะทำ document อะไรให้มันเรียบร้อยนะ เขียนอธิบายโค้ดอะไรก็ตามนะนะครับ เผื่อมันมีปัญหามีอะไรต้องแก้เนี่ย เราจะได้กลับมาแก้ไขมันได้โดยที่ไม่ปวดหัวนั่นเองนะครับผม จากนั้นข้อสุดท้ายนะครับทุกคนก็คือเรื่องของการรักษาสมดุลของชีวิตนะนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยงานของการเป็น dev เนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ คือบางครั้งการทำงานเนี่ยมันอาจจะนานเกินไปนะครับ เออ อาจจะมีแบบมันติดปัญหาตรงนั้นตรงนี้อยู่ แล้วมันอาจจะทำให้เราเนี่ยแบบว่ายากต่อการรักษาสมดุลระหว่างการใช้ชีวิตในการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตส่วนตัวนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็คือต้องพยายามที่จะรักษาสมดุลตรงนี้ให้ดีนะครับ ก็บางคนเนี่ยคือเวลางานมันเยอะมากๆเนี่ยก็จะ burnout ก็มีกันเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมก็ใช้มาตลอดนะ เออ ก็คือเข้าใจมันนะครับ เข้าใจว่าบางครั้งเออมันไม่เป็นไร บางทีงานมันอาจจะเยอะบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็พยายามจัดการให้มันดี พยายามเคลียร์ให้เสร็จนะครับ จะได้มีเวลาไปพักผ่อนนั่นเองนะครับผม ก็นี่แหละนะครับ แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยพยายามรักษาสมดุลในการใช้ชีวิตนะ แล้วก็ในการทำงานให้ดีนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่มีปัญหาความเครียดหรือว่า burnout อะไรต่างๆนะครับผม โอเคครับทุกคนก็นี่นะครับจะเป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียของการทำงานเป็น dev นะนะครับผมจริงๆเนี่ยไม่ว่าทุกคนจะทำงานในบริษัทหรือเป็นฟรีแลนซ์ก็ตามเนี่ยคือก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ เออ ก็จะคล้ายๆกันเลยนะนะครับ สุดท้ายนี้นะครับจริงๆเนี่ยคืองานทุกงานนะผมมองว่ามันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียแหละนะครับ อย่างงานการเป็น dev เนี่ยเออ ก็จะเห็นว่าข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น เรื่องของการนั่งทำงานนานๆนะครับ เออ เรื่องของแบบความเครียดความกดดันอะไรต่างๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยพยายามรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ แล้วก็พยายามรักษาสมดุลการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็การทำงานให้ดีนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีความสุขนะ เออ ในการใช้ชีวิตในการทำงานนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่อาจจะเพิ่งเริ่มมาทำอาชีพนี้นะนะครับ ถ้าเรารักมันนะครับ เราก็สามารถที่อยู่กับมันได้นะนะครับ ผมอาจจะมีปัญหาบ้างอะไรบ้าง มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อีกเรื่องนึงอยากจะฝากไว้ก็คือรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะ การเป็น dev ก็ควรที่จะดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ